สวัสดีครับ วันนี้พี่อำนาจพามาดูที่ดิน 1 ไร่ ซอยสุขาภิบาล 5 ซอย 32 แยก 3 ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนสุขาภิบาล 5 เพียง 1 กม. สนใจติดต่อพี่อำนาจได้ครับ
Deep within, here we go.
วัน นี้นะครับพี่อำนาจ ก็พามา
Somehow I'm caught in the middle.
ดูที่ดิน 1 ไร่นะ ครับผมในซอย
Is this the end before we've even begun?
สุขาภิบาล 5 ซอย 32 แยก 3 นั่นเอง ที่ดินนะ ครับ 1 ไร่หน้ากว้างยาวประมาณ 56 เมตรนะ
Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless.
ครับ ยาวตามซอยนะครับ ยาวจนมาถึง
Reaching for our moments miles above.
หลักแดง แปลงอันนี้แปลงข้างๆนะครับ
I just need one.
มีลูกค้าซื้อไปแล้วครับผม อันนี้ถนนซอยนี้นะครับ
Dive in to all this endless space.
ทะลุ ออกจตุโชติซอย 4 ได้นะครับ เข้าจาก
Falling stars,
ซอย 32 ก็ คือลงทางด่วน
but still I see you. Sweet escape, a lovely start.
ตรง สุขาภิบาล 5 ก็ตรงเข้าซอยมาเลยนะครับ
But letting go's the hardest part.
ประมาณสัก กิโลหนึ่งได้ครับผม
Swimming in this deep,
นี่ครับเป็นทางลัดนะครับตรงนี้นะครับ
deep blue.
แปลงข้างๆก็ลูกค้าซื้อไปแล้วครับ สนใจติดต่อพี่อำนาจได้นะครับ นี่นะครับผม